สองทรราชโอ้ที่มันดิ
เติมพลัง
มันจะแน่นไหน
มีปลาร้าด้วยนะพี่เนยกินได้เหรอ
ไปไหนก่อน มึงกับบักซีเอาภาพผู้อื่นเรียนไปลงในหรือ เว้นแต่ไรมึง
ข้าวต้ม
ครับผม
ทิชชู่ไหนล่ะทิชชู่ ที่ตองมีทิชชู่ไหม
ก็ได้ค่ะ
ที่พอแล้วกินไปแซ่บ
เห็นไหมเห็นไหม
เอาหมดพอดี
ทำไมเงาะเป็นไงกินแล้วไม่แซ่บเหรอ
ฮะ
กินแล้วเป็นไง
มาเรื่อยไปกินส้ม มีไหมมีผมไหม
กินเป็นผสมแห้ง ใจคนไทยกับน้ำไรเลยน้ำไรมาแตก
เออ
ประคาสโนวามาแล้วมัน เอสดี
อันนั้นอันนั้นอันนั้นพระเอก
นะบิว
ครับผมกัดได้
แกวิน
นี่บองมาแดกวะ แต่ว่าบองมาแดกไว้
ผู้ใดเจ้าเนี่ย
เออ เอามาเดียว
บิวบอง
คันว่าเสียมันจึงจะบอกว่า
ปลาแดกบิวบอง ปลาแดกเนาะ
ไม่ได้
กินก็กิน
นี่รถดีนี่รถดีเปล่าๆบ่
คุณ
เกียร์ยังดีกว่าเอาซื้อซะ
จิ้มจิ้มจิ้ม
ผมเรียนนี่กินกินในคนเอาไล่แตกมัน
เอา
ใครยอมคนนี้เชียวเนาะ
เอาไอ้บอกประชดผมบอกไอ้บอกผมผมไม่แซวบอก
นี่บักย่อมมาแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเพิ่นออกส้มมาบักยม
เปิดพี่น้องเบิ่งตุยตุยตุยเลยครับ พื้น
อือหือ
มีห้องน้ำบ่มันนะ
อ่ามีใครบ้างเรียกเลยครับ
ทั้งหมดเลยครับ
อืมรู้ไหม ผมกินถ่านแล้วเพิ่ม อืมเอาหามา ครับบน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่น้อง
ขึ้นมาขึ้นมา
ขอบคุณครับวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่สามกุมภาพันธ์ครับ เก้าร้อยบาทครับเก้าวันรวดนะครับ
โอเค
ไปออก ลงมาเลย <laughs> อร่อยไหม ไปหลบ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 กล้องฮะซีนสุดท้าย มุมไกลนะฮะ แล้วก็จะมีมุมโดรน
หอมปะเนี่ย หอมทวนๆเลย พอเฮ็ดน้ำจิ้มเองบ่เนี่ย
อ่ะมาเดียวเห็น
เนี่ยทีมงานของเราทุ่มทุนมากนะฮะ
อีหยังอ่ะ พุดปูตี้ กับบรรยากาศนะครับเนาะ รอบๆนะครับสิบหกพระ เป็นกับโดนกำลังบินขึ้นเนาะ
อ้าวกลุ่มนี้ทำอะไรเนี่ย
ว่าแม่นว่าแม่นพุดปูเลยทั้งนั้น
ตีดัมมี่
พี่เอ็ดดี้กินชิมให้หน่อยชิมให้ดูหน่อย
แม่นครับ เป็นมันห่อนเนาะอากาศมันห่อนบอดเป็นกันเลยว่าเป็นไง อ่ะพี่น้องขอประชาสัมพันธ์เนาะครับตอนนี้กลุ่มปิดเฮาได้มาแล้วครับกลุ่มปิดออนไลน์นะครับและเพื่อนออนไลน์
แล้วเราต้องหนีก่อนหนีมุมกล้องนะครับเพราะว่าถ้าเป็นมุมโดรนแล้วมันจะภาพมุมกว้างมันจะกว้างมากนะฮะแล้วก็มันจะ
เก้า
สร้างอุปสรรคให้แก่ทีมถ่ายทำ
มันมีวันครับเปิดซิงเกิลใหม่นะครับคนเมาจะมีหัวใจครับ
นี่ฮะสวย
ขอบคุณเลยเลยครับที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทักแชทเข้าไปได้เลยครับว่าซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ เก้าวันเก้าร้อย
หกโมงพี่แมนมาถึงประมาณหกโมง
ผมครับ
ประมาณหกโมง
เดี๋ยวน้ำบ่ น้ำไหม
บ่สนใจครับผู้ใดเขามานี่บ่บ่บ่ต้องไปอันนี้ปล่อยปล่อยผ่านปล่อยผ่าน ทุกอย่าง
ซื้อเลยเนาะ เอาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้หมดเลย
เก้าวันเก้าร้อยบาทครับทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กว้างมากนะ
ฉากผมดูนะทุกคน เอาฝากด้วยนะครับกับเพลงคนเมาก็มีหัวใจนะครับของพี่แมนมณีวันนะครับ ทางช่องสาวน้อยอินดี้ ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เวลา เก้าโมงเช้านะครับ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพี่แมนมณีวันและบอสโจด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ